สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel วันนี้ผมจะพาไปเก็บเครื่องรางสคารับเงินที่เพิ่มอัตราการ drop ของ โดยไอเทมชิ้นนี้เริ่มต้นเราไปที่แท่นยกโร ใช้เหรียญศิลาลับเพื่อเปิดทางไปทางลับสู่พฤกษาศักดิ์สิทธิ์ จะเป็น dungeon ที่อยู่ตำแหน่งนี้ ซึ่ง dungeon นี้เป็นทางผ่านไปทุ่งหิมะศักดิ์สิทธิ์ มีไอเทมสำคัญถึง สาม อย่างคือ เครื่องรางสคารับเงิน เครื่องรางเพิ่มพลังป้องกันเวท และรากมรณะที่เราจะเอาไปให้บาทหลวงเกอแรงเพื่อรับรางวัล dungeon นี้มีศัตรูเยอะเลย แนะนำว่าอันดับแรกให้เราวิ่งผ่านไปกดจุดพรให้ได้ก่อน ตอนนี้วิ่งหนีอย่างเดียวเลยนะ ตรงนี้จะมีปลาหมึกยักษ์ด้วย ขึ้นบันไดแล้วก็เลี้ยวขวา นี่เราจะเจอจุดพร ให้เรากดก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยบุกย้อนกลับเข้าไปใน dungeon อีกทีนึง ตอนนี้เราอยู่จุดพรชื่อว่าทางลับสู่พฤกษาศักดิ์สิทธิ์ เมื่อพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย เมื่อเราเดินย้อนกลับเข้ามาใน dungeon จัดการตัวปลาหมึกยักษ์ตัวนี้ให้ได้ แล้วกลไกพื้นล่องหนใน dungeon จะทำงาน นี่ไง จิ้มเข้าให้ ฉุบ ผมจะไม่ตายอีก อีกทีนึงสิ ทีนี้เราเดินลงมาตรงนี้ เราจะเห็นรั้วหัก ซึ่งถ้าเราลองโยนก้อนหินเรืองแสงลงไป จะเห็นว่าก้อนหินค้างอยู่กลางอากาศ นี่คือพื้นล่องหนของดันเจียนนี้ เราสามารถเดินได้ เข้ามาตรงนี้เลี้ยวขวา เราจะเจอกำแพง แต่มันเป็นกำแพงลวงตา เราก็จะเจอหีบสมบัติ ได้มาแล้วเครื่องรางสคารับเงิน จากนั้นให้เราเดินกลับมาตรงพื้นล่องหนอีกครั้ง จากตรงนี้เดินตรงไปข้างหน้า มีศัตรูอยู่ไกลๆ แต่ว่ายิงไปแล้วติดช่องหน้าต่าง อันนี้ผมจะใช้ท่าย่ำน้ำค้างแข็ง ซึ่งตรงไหนที่เป็นพื้นเดินได้เนี่ยจะปรากฏน้ำแข็งขึ้นมา ทำให้เราพอเดาได้ว่าตรงไหนเดินไปได้ จากตรงนี้ให้เลี้ยวซ้ายแล้วเดินตรงไป มีศัตรูอยู่หนึ่งตัว ยิงก่อนเลย ต้องค่อยๆกระดึบกระดึบไป เดินตรงไปได้เรื่อยๆเลย เราจะเห็นห้องอยู่ข้างหน้า โอ้มีศัตรูแอบอยู่ตัวหนึ่ง นี่เนี่ย ในห้องข้างหน้าจะมีดอกไม้สำหรับตีบวกซัมมอน เมื่อเก็บแล้วเราก็เดินกลับมาที่พื้นล่องหน ด้านขวามือของเราจะมองเห็นพื้นอยู่ข้างล่าง สามารถกระโดดลงไปได้เลย และเมื่อเราโดดลอดช่องหน้าต่าง จะมีศัตรูอยู่ด้วย เก็บก่อน ทีนี้เราก็กระโดดลงไป แล้วจัดการกับปลาหมึกตัวใหญ่ซะ นั่นปลาหมึกหรือแมงมุม ห้อยหัวอยู่ยังไงได้นะ เฮ้ยยังไม่ตาย ตกใจหมดเลย <laughs> นึกว่ามันตายแล้ว ตรงนี้เราจะเห็นคันโยก เมื่อเรากดปุ๊บประตูห้องบอสก็จะเปิดออก ให้เราเดินลงตามบันไดนี้มา เมื่อเราเดินมาถึงตรงนี้เราจะเห็นห้องบอสอยู่ข้างหน้าแล้ว ส่วนทางแยกทางขวา เป็นทางแยกเพื่อไปเอาเครื่องรางเพิ่มพลังป้องกันเวท เดี๋ยวเรามาเอาทีหลังนะ ตอนนี้เราไปจัดการบอสกันก่อน นี่เข้าประตูไปเลย ไม่รู้เหมือนกันเจอตัวอะไร อืม ลุ้นกัน เปิดเข้ามาเจอ รู้สึกว่าจะเป็นมิมิกนะครับ เมื่อเราจัดการบอสได้ เราจะได้สปิริตชื่อว่า อามอน ทหารนักบวชเพลิงทมิฬ และหีบสมบัติที่อยู่ตรงหน้า ก็คือรากมรณะ เป็นไอเทมที่เราจะเอาไปให้บาทหลวงเกอแรง ส่วนทางแยกนั้นเมื่อเราเดินตรงมา พอเราเลี้ยวขวาแบบนี้ แล้วก็เลี้ยวขวาอีกทีนึง เดี๋ยวขึ้นไปเราจะเจอลิฟต์ เมื่อขึ้นไปถึงเราจะเจอเครื่องรางเพิ่มพลังป้องกันเวทอย่างยิ่งยวด ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ